สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับฟุตบอลยูโร 2024 กลุ่ม H ครับระหว่างไอร์แลนด์เหนือครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กครับเวลา 02:45 น.มาดูสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับสถิติการพบกัน3ครั้งหลังสุดครับเดนมาร์กเอาชนะไป1ครั้งครับไอร์แลนด์เหนือชนะไป1ครั้งครับเสมอกันไป1ครั้งครับล่าสุดวันที่17เดือนมิถุนายนครับปี 2023 ที่ผ่านมาครับเป็นฝั่งของเดนมาร์กครับเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไป1-0ครับ มากันที่ผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมครับผลงานล่าสุดของไอร์แลนด์เหนือครับชนะไป1เสมอ0แพ้5ครับยิงได้3ประตูเสียไป8ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดครับส่วนเดนมาร์กครับชนะไป4เสมอ1แพ้1ครับยิงได้11ประตูครับเสียไป7ประตูจากการลงสนาม6นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่17พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับไอร์แลนด์เหนือครับบุกไปแพ้ฟินแลนด์ถึง4-0ครับส่วนเดนมาร์กครับเปิดบ้านเอาชนะสโลวีเนียไป2-1ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีมครับผลงานในบ้านของไอร์แลนด์เหนือครับชนะไป2เสมอ0แพ้3ครับยิงได้5ประตูครับเสียไป4ประตูจากการลงสนาม5นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเดนมาร์กครับเกมเยือนชนะไป1เสมอ1แพ้3ครับยิงได้6ประตูครับเสียไป8ประตูจากการลงสนาม5นัดหลังสุดครับล่าสุดของเดนมาร์กครับเกมเยือนวันที่17ตุลาคมที่ผ่านมาครับบุกไปเอาชนะซานมาริโน2-1ครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม H กันครับเจ้าบ้านครับไอร์แลนด์เหนือครับแข่งไป9นัดครับชนะไป2เสมอ0แพ้ถึง7ครับมี6คะแนนครับอยู่อันดับที่5ของตารางครับส่วนทีมเยือนครับเดนมาร์กครับแข่งไป9นัดครับชนะ7เสมอ1แพ้1ครับมี22คะแนนครับอยู่อันดับที่1ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง2ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับไอร์แลนด์เหนือครับมีอัตราการชนะ 20% อัตราการเสมอ 35% อัตราการแพ้ 45% ครับฝั่งทีมเยือนครับเดนมาร์กครับมีอัตราการชนะ 55% อัตราการเสมอ 20% และอัตราการแพ้ 25% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมเยือนครับเดนมาร์กแน่นอนครับ